เทาถ้าหากขาดสิลงเราทประจําใจก็จะเจอแต่สิ่งที่มีเออแต่มันจบเป็นงามทั้งผู้ส่งเลย นี่ธงหน้านี่ผู้พาหมอกตกดวงใสนี่ข้าจ่อกำลังเห็ดหน้าน,น,น,น้าจนะเป็นหน้าปีอันนี้นะเป็นหน้าปีเด้อโอ้งามงามงามามาวันนี้นสิ้าทัพพุส้มไปที่วัดศินไสยารามเมืองเฟื่องแขวงวิงจันทร์วันนี้วันศินเด้อวัดแห่งนั้นทัพพุส้มถือว่าผู้คนมาทุกสาราธิดเพื่อมานุกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีหูปันพระพุทธเจ้าหูปันพญานาคหูปันพระฤาษีหูปันเทว,ทวาดาหลายๆองค์ในการเทพู้ชมเป็นบอลที่พักพรยอนใจเป็นบอลที่สงบสุขในขณะที่ทากลางโลวของเขาในปัจจุบันนี้พร้มประเสริฐวิกฤตภัยคมคูอย่างเทพชมตตัวีนหอกกระหอดบัดศินไซยารามบาโนน,นหินแห่มืงงมองเฟืองคเมกันจันตี่าเป็นวัดศักสิทธิ์ คืนด้อมวยขอบใจที่กดติดตามเด้อขอบใจสำหรับการกดซับสไคร้ให้สองนี่ขอให้ได้บุญหลายหลายเด้อเป็นกำลังสร้างไม่บัดหินห้ามเลยงี่ที่ว่าเป็นเทือกที่สองที่ว่าแอดมินได้ขอมาที่บัดแห่งนี้ที่พระพุทธรูเห็นยืนเม่นเม่นเป็นผู้ปั่นของ พญานาคเพินเฮ็ดองค์เพินเฮ็ใใดไงพญานาคบุษย์เฮาถ้าคา,าสิลธรรมประจำใจในชีวิตก็จะบ่มีความสุขโลกของเฮาก็จะพบแต่ความุ่วนวายวาเมื่อเฟื่องนี่ก็มีมีพามีพามีผู้ก,กับขนคางร้ายไข่ไข่ขึ้นกันครับอันอันนั้นไข่ไข่ขึ้นกันครับอันเมืองวังเบียงะน,นะ เห็นเป็นหูพันปะหัวปันองค์พรงเตียงองค์ย่ยงหัญ เิ่นสางยังม่ท <objectives> ่านแล้วเถือะกรสางแล้วแห้งจะงามนี่มันใครอยากมีจิดใจใส้สต่ายอยากท่วมเฮ็ดบุญท่วมก่อสร้างเพิ่นกัสอบถามเิ่นได้เ้อะม่ามหอนอีกทีว่า

อันนี้เป็นเป็นสซลาคาฟีแบบบุญไฟนี่สัทธาให้ตามสัทธาสัทธาตามมีที่นนั่งไหม นี่นะเพิ่นบมเดเิร้ายเด้อเพิ่นบมเดิร้ายแบบว่าเป็นเป็นเป็นบอลที่แบบว่าเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟในแบบไ <c oughs> อโที่มะมะเจียม <c oughs> มาเยือนแต่ว่าเข้ากับเข้ากับไหตามเนี่ยก่อนใส่บาตรตามศรัทธานะ ยังไหยงไหมโอ้พุดดลาเดียวันมาเก็บขอโอ้โอ้กลางคืนคือสวยงามคนใสไฟนะา<อ>แสงแดดที่ีขนาดเม<อ>ือวนนี้ตัวปดเกีบเอนี่เพื่อนช่างานี้เป็ปศเกียนีนี่นี่ือหอนตีนนะ<อ><อ> S 1> <S 1> <S เ,ออเด้เออคนจะได้บุญก็ห้ตามเพื่อน่นแล้วคนบอกเลยมันไปใช้ทุกตีที่ข่อยนี่สบายนี่เขาตองได้ปุ๊ดเกืบเอบเ้อเขาไปบวชซักซิทเพื่อนให้ปุ๊ดเกืบอนนกบห่อนได้ก็แสงหาผลบุญตรงอดโทน Nhanh bây, nhanh bây Nhanh luôn đây nữa long cái đấy Arahana Amitabha, เป็นกำลังเทศอยู่วิวก็งามงามซาธุกจะเป็นศาสตร์งามโอ้ยธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์อยู่ธรรมศาสตร,รสส์เมืองล่านี่ที่ว่า,ายุ่ใช้กับเห็นภูผ,ผางานไรเจร้าธรรมโเพียตอนนี้มันเป็นบอลผาอู้ว่าจะโอ่งผูดต่วาร้าย ตรนี้ก็อันนี้นะเป็นไข่คือยกนะครับพี่ส้มเป็นคืนนอแบบยกสาทุก ที่เอิน้อเขาว่าทางทีมากับเล็กน้อยหนธ่สาธุสาธุสาธุนึ่งห่่ ว่ที่นั่งหวะ

สา,ารนนานาลาาูกนีนะะวัตอะระหัตสมมาสมพุทธะนะโมตัาาตสสะะคะวัตอะระหะตสมมาสมพุทธะวันทามิพันเตยีมังเวลวัานา เดดนนั่มแบบาทุเดอผู้ขาขอถ่ายวีดีโอดเด้อเพื่อเผยแพร่ให้ทั่วโลกเลยครับผู้เพื่อมีภัยจิตใจเดือมใส่สัทธาอยากมาหวมเหตุบุญเทียทานดูวัดแห่งนี้ ที่จริงข้าวยางไปได,ได้แต่เิ่นพิ่นมี่กันเพิ่นก่สร้างเพิ่นรัดเอง เขียวๆอย่างน,นพาญานาคแมนเบิร์ดพาเป็นเกี้ยวผู้ไปได้ลุ้ทุกทุก ท่านระสชมเฮากระเดียงวัดจินไซรยารามเมืองเฟื่องแขวงเวียงจันทร์ซึ่งาเป็นวัดหนึ่งที่มีความจบมีความงดงามทั้งด้านวัฒนธรรมหีดขอประเพณีมีหลายๆสิ่งหลายอย่างเหตุให้งเฮาสงบจิตสงบใจทันใดที่วาบ่าเคยไปลองไปเบงเดอร์เพราะว่าฐานจะริ้หูคํำตอบอย่างแน่นอนได้ทำกลางรูของเฮากำลังวิกฤตทางด้า,านวาวาทั้งด้านเศรษฐกิจก็คือพ่ยคมคู แลายลอย่างเลยกันบว่าจะเป็นทั้งหพธรรมาตร์ไดการ์ทรงขามสนั่นคอห้มีแต่ความสงบเด้อขอบใจที่ท่านติดตามรับส้มขอบใจที่ท่านกด subscribe youtube ขอบใจที่ท่านกดติดตาม facebook page กินหน่อย channel